คณะก็ก็นะในคณะเหมือนในในคณะชาเขียวชาไทยอันในคณะอย่าไปพร้อมตกใส่คณะอย่างซองมันสีเขียวๆในคณะเออซองมันสีขาวในคณะอันในเดี๋ยวเป็นาตัวทดลองในคณะมาถึงเย่าในคณะสังเกตเดลองกินตุ้ยในคณะก็กอนาะเมื่อในเด็กินเป็นชาเขียวก่อนในคณะก็กอนาะเด็กินชาเขียวก่อนค่ะลองซิมตัวคณะก็กอนะในคณะรสชาติเตมเมินฮื้อในคณะอันในก็สั่งซองกันไล่ในคณะสั่งซองกันเข้ามาไล่ในคณะในเลดราคาอ่าน่าจะเป็นไฟเบอร์เนาะเดี๋ยวว่าราคามันไปออกมาเต้นๆในคณะก็กอนะเดี๋ยวไปแทงอินค่ะเนาะ อุ้ยตื่นเต้นนะกูก็นี่นะชาเขียวชาเขียวคุ้มหิวอิ่มพึงในคะเนาะนี่หอมหอมไพ่ที่จ้องไว้ไหนคะเนาะมาจ้องไว้ไลายเนแห้งใสลายคณะกูก็นะไปปั่นแห้งใสแสงเย็นลายไหนคะเนาะกูก็เนาะหอมหอมหอมมากเลย คุ้มหิวอิ่มหึงในค่ะเนาะรสชาติก็เตะหอมกลมกล่อมในค่ะนะกุ้งนะออกว่าเตะออกวันอิดอิดในค่ะเนาะแต่ว่าเต็มมีน้ำตาลค่ะเนาะข้าวชาเขียวของข้าเต็มมีน้ำตาลคะ่ะ,อะหอมหอมไผ่ที่เกลียงกินค่ะนะไผ่ที่เกลียงกินชาเขียวเ,ยวเยวะนะาเเเนะเมื่อไนเตะกินแบบเย็นๆอยอนรู้สึกว่ามันไปอันนี้นะไปละลายหมด <laughs> น้าม,มันอันไห้คะเนี่ยน้าม,มันอ่นาน้ามันเป็นอเองก็กินแบบร้อนก็อะไรแบบเย็นก็อะไรค่ะนะอร่อย